สวัสดีจากอเมริกานะคะวันนี้นะคะเกดจะมาลองทำข้าวต้มมัดนะคะ กินกันครั้งแรกนะคะเกดจะใช้กะทินะคะหนึ่งกระป๋องแค่นั้นนะคะ แล้วก็เกลือนะคะเพราะวันนี้กล้วยนะคะ ก็เหลือหน่อยหนึ่งนะคะ ไม่เยอะนะคะ กล้วยงอมนะคะ แต่ไม่ใช่กล้วยน้ำว้านะคะ จะเป็นกล้วยหอมนะคะ ฝรั่งนะคะ แล้วก็นี่จะเป็นข้าวเหนียวนะคะ เกดแช่ไว้แล้วหนึ่งคืนนะคะ แล้วก็จะมาผัดนะคะ ใส่เกลือไปแล้วนะคะ ก็คนๆๆนะคะ ให้งวดนะคะ เดี๋ยวก็จะใส่น้ำตาลลงไปอีกทีนะคะทำไปชิมไปนะคะ รสชาติแล้วแต่คนชอบนะคะ แบบไหนนะคะ หวานเค็มนะคะ ก็ชิมกันเอาเองอะนะคะ เกดก็ไม่ถนัดนะคะเนี่ยนะคะทำครั้งแรกนะคะ ก็เดี๋ยวจะลองดูนะคะ หน้าตาจะเป็นยังไงจะกินได้หรือไม่ได้นะคะ ก็มาดูกันนะคะ ว่าหน้าตาจะน่ากินหรือเปล่านะคะ นี่ก็กล้วยนะคะ ไม่ใช่กล้วยน้ำว้านะคะ กล้วยหอมฝรั่งนะคะ พอดีงอมแล้วนะคะ เกดก็เออเอามาทำอะไรดีนะคะ เพราะคราวที่แล้วนะคะเกดเอาไปทำเค้กกล้วยหอมนะคะ วันนี้ลองทำข้าวต้มมัดดูบ้างนะคะ ครั้งแรกนะคะเนี่ยนะคะ เดี๋ยวทำเสร็จนะคะ พ่อบ้านอยู่บ้านเดี๋ยวจะให้พ่อบ้านฝรั่งชิมด้วยนะคะ ไว้ชมคลิปหน้าแล้วกันนะคะ คลิปนี้เดี๋ยวเกดจะลองทำดูก่อนนะคะ ว่าจะออกมาหน้าตาเป็นยังไงนะคะ เกดก็ทำนะคะนี่นะคะ เสร็จแล้วนะคะ ก็จะเอามามัดเนี่ยนะคะ มัดเชือกนะคะ ตัวนี้นะคะ ก็ลองดูนะคะ เขาบอกว่าให้เอาไปนึ่งนะคะ ทั้งหมดนะคะ หนึ่งชั่วโมงครึ่งนะคะ เดี๋ยวออกมาดูกันนะคะ หน้าตาจะน่ากินหรือเปล่าเนี่ยตั้งเวลานะคะ หนึ่งชั่วโมงครึ่งนะคะ นี่นะคะ เสร็จแล้วนะคะ หน้าตานะคะ เดี๋ยวเกดจะลองชิมดูนะคะ อืม ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะคะ เนี่ยค่ะ ครั้งแรกนะคะ ก็เดี๋ยวเปิดกันเลยนะคะ เนี่ยค่ะ กรรไกรตัดนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้พ่อบ้านเราอยู่บ้านนะคะ เดี๋ยวเกดจะให้ชิมนะคะ ไงฝากเพื่อนๆกดติดตามกำลังใจให้ชีวิตคนไทยในอเมริกาแม่ลูกสองด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เกดด้วยนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ ทุกคน ไว้เดี๋ยวให้พ่อบ้านชิมแล้วเกดจะลงคลิปให้ดูนะคะ บ๊ายบายค่ะ ขอกินก่อนนะคะ ก็ใช้ได้อยู่นะคะ รสชาตินะคะ อร่อยๆค่ะ หน้าตาไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ค่ะ บ๊ายบายค่ะ